สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับโอ้โหตัวละ10ครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่นครนายกครับ ไปที่ สวนยายเภาใช่ป่ะ
ได้ครับ
ใช่ ผมเพิ่งรู้เมื่อคืนว่าผมจะไปสวนยายเภาก็เมื่อคืนนะครับ ถามรามตอน5 ทุ่มว่าจะไปไหนนะรู้ว่าอ๋อเราจะไปสวนยายเภาแล้วรู้ตะกี้ว่าอ๋อเราไปสะพานทุ่งนามุ้ยด้วยนะฮะ ไปกับรายการอะไรนะช่องอะไรนะสรุปมึงคิดชื่อยัง
ก็ตะแบงไงจริง
<laughs> เอาแล้วตะแบง ใช่ครับตากล้องผมไม่อยู่ครับวันนี้ผมต้องถ่ายเองครับแต่จะดูกันครับว่าผมจะถ่ายยังไง วันนี้น่าจะมีรูปผมแล้วผมจะโยนให้คนอื่นถ่ายผมบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผมไปเลย
ให้เราด้วยครับ เอาเลยครับพี่ทำมาเยอะ ขอบคุณครับ มึงไม่ต้องเอาครับเอาไปสี่ห้าใบแล้วไปเอา
ผม make in
แล้วกลับมาหมายแรกครับวันนี้ที่สะพานทุ่งนามุ้ยครับเมื่อต้นปีผมมาไปแล้วทีหนึ่งครับ ก็ ไม่เขียวเท่านี้วันนี้มาหูเขียวมาก ถึงแม้ว่าเราจะมาที่เดิมนะบอกแล้วว่ามันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าเดิมแน่นอน มันจะไม่เหมือนเดิมในทุกครั้งครับ
มันเป็นนกเอี้ยง
โอ้โหอุปกรณ์เต็มมากครับรายการนี้ตะแบงนะครับ โปรดิวเซอร์ก็นั่งทำ แจ็คอยู่ที่เขาเบิกตังไป
นี่ครับผมไร้สายครับแบบบลูทูธ
เป็นทุ่งนากินคน
ระบบบลูทูธครับ
เบิกตังรายการไป 5,000 กว่าบาทแต่ซื้อแจ็ค ตัวเดียวที่คลองถม
ถามพี่เอาดีกว่าเคยเห็นทุ่งนากินคนไหมพี่
ไหนครับ
เนี่ยแล้วมึงไม่ถ่ายเลยอย่างเงี้ย
แม่งรู้ทัน รู้ทัน
เอาละครับวันนี้เรามากับรายการเขาครับเราจะมาดูเขา ถ่ายคิวเปิดซิงนะครับ
เอายังคะ3 2 1ตะเบงใช่วันนี้เรามาถึงสะพานทุ่งนามุย
ที่ สวนยายเภาครับวันนี้กางกันเรียบร้อยแล้วมี กล้องครับจากตะแบงครับ
สวัสดีครับ
ย้ายไปย้ายมาครับยังไม่เสร็จสักที
จะไปมา ไม่เสร็จสักที
ใช่นี่กางหมดแล้วครับ นี่น้องไม้จาก
นี่ครับ
ตะแบง ทีมงานตะแบงครับ เดินข้างกัน มาดูโปรดิวเซอร์ครับนั่งชิล ริมน้ำครับ เปิดเพลงก็ลำโพงเสียงแตกฮะ
<laughs> ลำโพงอันนี้มาแชล
นี่พากระต่ายมา2ตัววันนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
กลางคืนอย่ายิงกระต่ายแถวนี้นะไม่ดีนะ
ยิงมั่วซั่วผมสน
ได้เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเยี่ยวใส่นี่แม่งเลย
เชิญครับผม
ไอ้ปื้มมากัดเนื้อดิ
นะ
เพิ่มเอาบุหรี่เปล่า
ใช้ด้วยนะครับ
อ่า
ว้า
แก่ไปแล้วด้วยใช่ไหม
พอดีผิดแผนนิดนึงครับก็จะมาน้ำตก ช่องลมบนเขื่อนขุนด่านปราการชลแต่ว่าคนเยอะมากแล้วมีการจุดคัดกรองนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามน้ำตกช่องลมสวยไงเนี่ยก็ไปติดตามต่อที่ช่องตะแบงได้นะครับแต่โอ้โหคงไม่มาเขาแล้วนะครับ <laughs> ไม่มาแล้ว
เฮ้ยนิดเดียวเข็ดเลยเหรอ โอ้
นี่ครับคือเขามีคัดกรองแล้วก็ต้องต่อแถวยาวอย่างนี้ ใช่เราก็เลยว่าจะไปที่อื่นแทนในวันนี้นะครับ ไปดูกันว่าจะไปไหนต่อ Cameraman ของตะแบง ว่าไงครับ
ยอดครับ
อยู่ไหนเนี่ยวันนี้
ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำทรายทองใช่
ใช่
นั่นแหละฮะ
เพราะว่าตะกี้คนเยอะมากที่นู่น
ครับผมที่อะไรนะเขาช่องลมคนเยอะครับ
จะไปก็เลย
ใช่
บอกแล้วว่าเดี๋ยวคลิปหน้าดูตะแบงเดี๋ยวจะอินเสิร์ตเข้าไปให้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไปตามดูที่ช่อง
ตาแบง Channel
<laughs> ไอ้เหี้ยเปลี่ยนมา10 กว่าท่าแล้วตั้งแต่มาแล้ว
นี่แต่น้ำแม่งโคตรเย็นเลยพี่
เย็นนะ
ทำอะไรเสร็จ
เย็นมาก น้ำเย็นมาก มันมาจากไหนอะน้ำอะภูเขาเหรอ
มาจากเขาข้างนอก
เอาง่ายๆคือการ์ดกูเหลือ5 นาที
ควรร้อน
น้ำมันมาจากเขาไง เหมือนเดิมครับก็ไม่มีมากสำหรับผมก็คือชีวิตของเรามันสั้นนะครับอยากทำอะไรก็รีบทำครับเหมือน จากกลุ่มตะแบงนี่ครับ เขาเป็นเพื่อนๆที่รวมตัวกันตั้งแต่มัธยมเพื่อที่จะเที่ยวไปด้วยกันใช้เวลาทั้งหมดที่มีด้วยกันวันว่างนะครับก็อย่างที่บอกครับชีวิตของเรามันสั้นครับทำอะไรก็รีบๆทำครับฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามตะแบงเขาด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหตัวทิปด้วยวันนี้
ครับ ขอบคุณโอ้โหตัวล้อทิพย์นะครับ
ลาไปก่อนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม